โอ้โดนแล้ว
โดนขา
ไปก็ด่านโค้ชแล้ว
เราฉันด้วยเราฉันด้วย
งั้นเราขอ ก็กิจกรรมคลิปใหม่นะก็เป็นกิจกรรมคลิปใหม่ล่าสุดก็คือ น้องคนไหนที่เล่น Roblox แล้วยังไม่มีพวกไอโร่ยังไม่มีพวกของ เป็นด่านโค้ชนะฮะ แบบนี้ก็เลยเนี่ย
คือประตูสมจริงคือประตูสมจริง
น้องๆโอ้ต้องผลักเหรอ
นั่นแหละที่เคยผลักประตูนี้อยู่ ฮะทางนี้คือด่านเลเซอร์ โดมิโน
เราจะต้องรีบออกให้ได้แน่นอนนะ
รอดตายเนี่ย ลงไปข้างล่างลง
ต่อไปต้องเจอไปนะ
ขึ้นไปชั้นสองเลยอ้นต่อไปก็กำนับ
เราไม่ผ่าน
ห้องระบายสี
เราเธอนะเธอผมมาส่งอะไร
ไม่เอาคุณครูแล้วเอาของเอา ล็อบสเตอร์ชีส อยากให้เขาเลิกทำเนื้อ
แป๊บนึงนะ
มันคือหุ่น <laughs> มาเฮซะลอง
ไปไม่ได้อ่ะ
ไปได้ก็เราไม่โดนตัวมันอะ เล่นไอ้ด่านนี้สเลนตำรวจไม่นี่ไม่นับไม่นับ ไม่ แม่เขาไม่ได้เขาลบด่านดิซ่าทิ้งแล้วอะ
ผมเห็นว่าเขามาทางไหน จะไปโค้ชเหรอ
ขึ้นไปชั้นสองเลย โอ้ยนี่ยากเราจะรีบวิ่งแล้วก็กระโดดเลย เอ๊ะ
นี่มันไม่ใช่โรงเรียนนะคะน้องๆ
นี่มันลงไปหาจะชัด
คนไหนที่สมัครโรงเรียนไม่เหรอคะไม่ได้สมัครนะ
ลอกเลยลงเลยคาเนมี่เอ้ยหลบทันเอ้ย
ครับ เกิดอะไรขึ้นคะ
กระจกมันใสมาก เอ้ยต้องขาปัด
อะไรค่ะ
กระจกระวังนะกระจกมันค่อยอ่อนแรงอ่ะ แค่เด็กเหยียบมันก็แตกแล้วอ่ะฝนตก เดี๋ยวเราให้ทางนี้การหนองน้องทางนี้เราจะเสียงเราจะสูง
ตาย ไม่ใช่เลยไปเรียกไป ตอนเราก็หายังวันนี้นะคะก็เลยกดออกมากดออกมา ไม่ทำการเตือน
เฮ้ยเฮ้ยโดนขาเฉย
ต่อไปก็ต้องเป็นเทสนะที่อยากจะ
กระโดดกระโดด กระโดดรับเสื้อได้ ไปทางนี้
เทสจริงๆด้วยนะที่น้องๆ
คือเรามาผิดที่
ถูกแล้ว
เมื่อกี้ที่เราตกจะตกไปอ่ะ
ผมกลัวเสียงนี้มากเลยค่ะทุกคน
มากินขี้ซะ มันจะกินขี้ละมาให้เรากินมันให้เรากินแมลงพิซซ่า
ขอโทษนะพวกผมจะค่อนข้างที่จะกลัวผี คือพวกผมก็คือผมเป็นคนเรียนค่ะตอนนี้ ทุกคนเป็นคนดีมากๆเลย
ผมกลัว ชิก้าผมกลัว ชาโดชิ ผมกลัวชาโดเฟดดี้ผมกลัวชาโดบอนนี่น่ากลัว
ผมกลัวทุกอย่างที่มันสร้างมาจากหนัง เพราะมัน น่ากลัวจริงๆฮะ ส่วนคลิปหนังเรื่องใหม่ที่ผมได้เจอความกันมาว่าพวกสุดยอดทุกคน
คือผมให้วันนี้ผมจะไม่ลงวันนี้ผมจะไม่ลงผมไม่ได้ลงสมัยเพราะอะไร
ทุกคนครับ
เพราะว่าไม่มีของแจก
ทุกคนครับขอบอกกันนะครับพรุ่งนี้หยุดนะฮะพรุ่งนี้ผมเราอาจจะไม่ลงคลิปนะคะ
Yes sir เรามีคลิปเก่าที่ลงมาไว้ก่อนแล้ว
ขอ
และจะมีภาคสองของ
อย่าว่ากันนะฮะขอว่าอย่าว่านะคะเพราะว่า
และภาคสองจะลง
อันต่อไปก็จะเป็นการ spoil หนังฮะ ก็เป็นหนังเด็กๆเหมือนกันนะคะเลยเอามา spoil กัน
เราจะดูนี่ครับอุลตร้าแมนครับอุลตร้าแมน
เราก็ spoil เป็นหนังของดิสนีย์ครับนะคะ
ไม่ได้เราต้อง ปล่อยอุลตร้าแมน
หรือว่าพวกเซเลอร์มูนเพราะว่าเด็กๆที่อยู่ใน
ไม่อุลตร้าแมน
เราไปกัน
ไม่ได้เราต้องไปประตู
สวัสดีครับ
นั่นน่ะใครเล่นไปทางนี้เหรอ
สวัสดีครับ
ไม่มันขังพวกเรา
ไปข้างหลังเลย
เราต่อโรงเรียนแล้วพวกเรา ไอ้เพื่อนต่อโรงเรียนแล้ว
ไหนอ่ะ
ตรงนี้ กลับบ้าน
ไม่ได้กลับธรรมดาด้วย เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ไปกันเลยฮะ ไปแถวไหน
คุณครูมา เป็ดก็มา
มาฝ่ามือ
มีคุณครูด้วยมี เนี่ยเหรอ
มีเชฟด้วย ช่วยด้วย
โอ้โหเชฟดับเบิล ขึ้นไป ประตู เราสตาร์ทรถไปเลยครับพี่
ว่า
นี่เพื่อเราจะมาฆ่านาย part ต่อไป พวกเราจับได้แล้วสักที
ตอน แรกเราทำคลิปอย่างนี้
ไป
อย่าบอกนะว่า
เรากลับบ้านได้แล้ว
ถ้าหลงอย่าบอกนะว่าถ้าหลงเรา
นี่นะ เรากลัว
อย่าบอกนะว่าผมจะบอกเลย ถ้า ในนั้นถ้าหลงไปถึงก็คือคลิปต่อไป
ถึงแล้วบ้านกลับบ้านแล้ว